ไป
ไป35,200,000
รับเลยอันนี้ การันตีแล้วกันการันตี106
อืม
อืมการันตีดิชัวร์กว่าหรือมึงจะเอาสองใบอะ standard เนี่ย standard เนี่ยลองได้ถ้าจะเอาสองใบแต่ว่าถ้าเอาชัวร์ก็การันตี
สอง สองใบกูออกหกแน่กูดูทรง
เลดทิมเมอร์
ไปซิมเมอร์อีกแล้วเหรอ
เออมึงต้องเชื่อในเด็ดตีเมอร์ดิ
อืม
มา
รับของไป ของเยอะของเยอะ
เงินน่าจะได้เยอะอยู่นะ
เงินได้800,000กว่า แสนเท่าไหร่เออ
ใช่เหรอ
เฉพาะเงินนะได้890,000มั้งถ้าจำไม่ผิด
ลองดูซิเท่าไหร่
เยอะมึงก็เลยทั้งหมดไปดิ เงินน่าจะ890,000คือเพราะกูเพิ่งกดไปเมื่อเช้า เงิน890,000
เยอะนะ890,000
เยอะได้เหมือนแพ็คเงินเลยอะ แบทเทิลพาสนะ ให้เงินโคตรเยอะนี่ไงเห็นปะ
จริงวะ
900,000
อืม
เออ
890,000วะ
เงินให้เยอะ คุ้มเลยแบทเทิลพาส คุ้มเงินเนี่ย แล้วก็ลุย
ไปไหนก่อนดี
เอาลุ้นกันดิลุ้นก่อนแล้วแปดไว้ที่หลัง
ลุ้นมีแค่สองใบใช่ป่าวะ
ใช่เออสองมั้ง
ร้อยมินิอีก 106
น่า สามสามปะเออสามใบ
103
อืม
สุ่มรวมกันเลยพวกสุ่มๆอ่ะ
อ๋อ
เออไอพวกสุ่มไอ
โคตรเยอะ
เดี๋ยว
พวกสุ่มแบบ
มินิอีกมินิอีก
นะมีอะไร
นี่ พริวิเลจดิ มีอีกใบนึง
เออว่ะกูต้องไปรับพรีวิเลจด้วย ว่าซื้อ
นี่มีอีกใบหนึ่ง
จริงว่ะ รับพรีวิเลจสิ
ไปพริวิเลจไปก่อนเลย
ไอพรีวิเลจได้หมื่นด้วย
มา
ไม่รวมปีเก่าเยอะเลย
ใช่ปีเก่าเยอะ เลย
ตีลงซีดาอะไรมาก็จบละ
โดนะ ไป โอ้โห จาน
เย็ดแม่
ทาดิก
เหมือนกูเลยเพื่อนกูได้โคเคบวกหก
ใช่เหรอ
<laughs> ใบเดียวกันเลย
แล้วอันนี้พริวิเลจ
เออนี่แบบตัดดวงไปก่อน
อันนี้5 ถึง 8
เออไม่ดีก่อน นี่103 103ไปก่อนไล่ไล่โอเวอร์
103ก่อน
เออ ไล่จะโอเวอร์
ไอพิวเวเลตรอบที่แล้วพี่ได้นั้นนี่ อ่าน
พีวิเลจรอบที่แล้วได้ใครวะไม่เรวานก็องดีหรือมั้ง
พริวิเลจรอบที่แล้วได้โจต้า
อืม
โดนะไปเลยนะ
โอ้เทเลตตีมเมอร์หรือเปล่า
ไป6 ถึง 8
ออกแปดก่อนออกแปดก่อนไฟ
โอ้โหไฟไม่มา
ไฟไม่มาแสดงว่าโอ่้6.6
ลีเบอรี
billion กูว่าไอ้6 ถึง 8ที่เหลือเนี่ยรวดเดียวเลยไหม
เฮ้ยไม่ได้เนี่ย
อ่ะไป
5 ถึง
ออก
8
เออซีดานบวกแปดไป ซีดานยูเว่
เอาละลั่นหน่อยเด้เพื่อน
ให้แปดก่อนนะ แปดก่อนน่าจะเกินแสนทุกตัว
ไป น้อง
ลั่นไปลั่นไป
ไฟมาฮาร์ดเวิร์ก
เออ นั่นแหละต้องอย่างนั้น
บราซิล
เชี่ยใครวะใครวะ
LW แอดมาดริด
ไอ้มันนี่จ๊ะ
โห7โอ้โห
เออไอเหี้ยเจดซามูเอลดีโน่
ตั้งแต่กลางคืนเลยไปเนี่ย
สอง
ลีโน่หรือว่าแปด
ดีโน่คือใคร
นี่มึง
อะไรชั้นดี
ไฟขึ้นเพราะมึงเกินมา2,000นะเนี่ย
ใช่ อะไรชั้น
สาม
เป็นเหี้ย
ดี ไปยังมันเปิดตัดดวงไปก่อนไงเดี๋ยวดวงดีมันจะมานี่นี่นี่105 ถึง 8 104
5 ถึง 8 104 ไป
เอออันเนี้ยแหละซีดานของจริง
เมื่อกี้ซีดานปลอมนะ
เออใบนี้เออเมื่อกี้ซีดานปลอม
โอเคอันนี้ซีดานจริงนะ
เอ้ยกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยดวงจะมา
ดวงจะ
อื
นี่ไงดวงมา
มา แฮร์ริสัน
มไฟเย็น เออดิสัน เดี๋ยวจะไปบวกแปดแล้ววะเนี่ย
ยังเหลืออยู่นี่
อ๋อเอ้ยนี่นี่ใบนี้106เออ106เยอะเยอะ106ได้เยอะ
อันนี้เปิดตัดเกลือเปิดตัดเกลือ
เออไปตัดก่อน อันเนี้ยแหละออกดีแน่ ตัดเกลือไปเยอะละ
เกือบไปแล้วไป
เอาแปดก่อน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 แปด
ต้องไฟ
เฮ้ย
ก่อนมามา
เฮ้ย
RTN
เฮ้ยอาร์ทีเอ็นอาร์ทีเอ็น
เป็น
สเปน
ใครวะ CDM ใครวะ
มาที่อุดไม่ใช่ อุ้ยแมน
เฮ้ยโรดี้
นี่โรดี้โรดี้โรดี้
ซีด้วย
เอ็ดโด
โอ้โห7 ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเจ็ด
เอ้ย ยังแม่เกาหัวเลย
แปดก็ไม่มา เออถ้าแปดก็น่าจะล้านอยู่นะใช่ไหม
แต่เกิดมา
มันแปลเป็นล้านเลย
เออโรดี้อ่ะ
แม่เกาหัวเลยวะ
โอ้แค่นี้เกาหัว
ถือว่าตัดดวง
ไปจริงไม่โผล่เลย
เฮ้ยใบจริงดีกว่านี้อยู่แล้วใบ
ไม่จริงเหลือ2อัน
เออนี่ไง
นี่ไงถ้าโรดี้ถ้าเกิดได้บวกแปดนี้คนรับอยู่870,000แล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
อืม
มันลงมาเยอะเหมือนกันเลย
ใช่
นี่แน่โดนไปแน่
แต่บวกเจ็ดมึงมีคนรับอยู่เนี่ยมึงเอาไปตีขึ้นบวกแปด
ใช่เหรอ
อืมมีคนรับอยู่140,000 เนี่ย
เดี๋ยวไปขาย
เออขาย
ไป
ถือว่าโอเคได้ตัวไม่บัก ไปตัวเนี้ยแหละแปะล้วนยังไงไฟก็
อันนี้การันตี 8
ไปมาก่อนไปมาก่อน
มา ไฟมาก่อน
ไปมาอยู่แล้ว
ไฟโฮมโกนอังกฤษ
มีเอ้ย โฮมโกนอังกฤษ
อังกฤษ
RW
ใครว่าเลฟวิง
เหรอเฮ้ย
อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
ซาก้า
เออซาก้า
ซาก้าซาก้า
แพงดิ
อุ้ย 700,000
เฮ้ย 700,000
ทำไมถูก
ใช้ได
เออ้ ไม่มัน homegrown ไง homegrown มันเลยไม่แพงแต่ว่า700,000นี่ถือว่าเยอะแล้ว
ใช้ได้บูกาโย
ได้อย่างเงี้ยได้700,000 บูกาโย
ต้องงานเด็
บูกาโยซาก้ามีคนรับไหมเฮ้ยมีคนรับรับต่ำอยู่
แล้วใบสุดท้ายของเรา
ไปสุดท้ายปีนี้ซีดานยูเว่ของทีต้องมาเปิดรูปซีดานไป
สามใบล่าง ปีล่าง
3 ปีล่างนี้ร่ำรวยนะ
เออใช่ต้องสามปีล่าง
3 ปีล่างนี่ร่ำรวยนะ
กลัวได้วะเพราะว่าตัดเกลือไปเยอะแล้ว
ซีพอเหี้ย
จริง
ซีซีอย่าไปนับไอ้สัตว์
ซีซีเหรอซีนับเหรอ
ซีซีอย่าไปนับตัวถังขยะโคตรเยอะ
106นะ 106 106ตัว
ดู
ตัดเกลือไปเยอะแล้วมาลุย
ดูนะว่าเขาเปิดกันยังไง
เยอะเด้อ
ไป
ตัดเกลือไปเยอะแล้วยังไงมันก็ต้องมาอันเนี้ยสองปีล่างไปสองปีล่าง
เปิดยังไง
FC ไปก่อน FC ก่อน
โอ้โหโฮมโกน
นี่ไงเอา
อังกฤษ
อืมเอ้ยตัวเดิมปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่
ซีบี โฮมโกนเฟอร์ดินานด์ปะ
เอ้ย
คาราเกอร์
เอ้ย อดิดานเลดี้คิง
โอ้โหคารา
คารา
คารา
เกอร์
เกอร์
เกอร์ของแท
อุ้ยอีสัตว์
้
ได้อยู่ตัวสองตัวล้านหนึ่ง
เอ้ยไม่แย่นะเออ
ก็
เยอะ
รวมสอง
เท่ากับ
กูอีกกูสองตัว800,000เอง
part นี้กูได้ประมาณ2 ล้าน
ใช่
ก็รับได้
เออ กูรวมๆว่ามันแล้วละ2 ล้าน 4 ล้านคาราเกอร์สองคิว
2 ล้านก็พอรับได้เหรอ
เยอะแล้วนะ2 ล้านสำหรับแบทเทิลพาส แต่แม่งไม่เหมือนรอบที่แล้วแม่งได้อยู่3-4
ขายเดม
ล้านแบทเทิลพาส
ขายเดมาโก้